อันนี้ตกทั้งปีบ่
แม่น
คือบ่แม่นน้ำเนาะ คือควันเนาะ
หมอกน้ำ หมอกน้ำกับควันเลยนะ ใช้ตู้บุญไปทางใดเลย
น้ำนี่น้ำ
ตู้บุญเราก็อึ้งไปเลย ไปได้ตู้บุญคักบ่ ไปได้ไหน
ได้สวย
สวย
เคยเห็นก็เคยเห็นนี่
เออ สวยแล้วอะ ฮะ ถ่ายรูปบ่ ยืนมาถ่าย พี่จีน่าถ่ายนี่ เดี๋ยว กระเป๋าก็มีเนาะ กระเป๋า บ่ได้ซื้อหมวกเนาะพี่จีน่า หนูอยากได้หมวกเดี๋ยวจะได้แบบ
ซื้ออะไรแม่
ใส่บังแดด
หมวกที่สวย หาได้ที่ปิ้งมัน
ออกมาจังเบิ่ง ออกมาจังเบิ่ง ไปเข้าไปในก่อนปะ เข้าไปในก่อนปะ ไปเบิ่งน้ำตกก่อน จั่งออกมาจังเบิ่ง ออกมาจังซื้อ พี่จีน่า ไปย่าง ย่างไปทางหน้า ผู้บนรถผู้ มาเด้อ ยิงเด้อ รอสิมาดอก ไปย่าง เข้าตาดก่อน ไปเบิ่งน้ำตก บอกนักท่องเที่ยวมาเป็นคันรถ มาเป็นรถบัสเลยทุกคน เดี๋ยวให้เขาเจ้าเข้าก่อน ถ่าก่อน ยืนถ่าก่อน ให้เขาเจ้าเข้า พี่ท่านยังเข้าไป ให้คนนักท่องเที่ยวลงก่อน ไปอะไรมาแม่ ไปไหนมา
ฮะ
ไปไสมา
ไปชมบรรยากาศตาดฟาน เขาขายหยังนั่นนี่นู่น
ผู้ทางเข้าพุ้น
ตรวจตา
ทางเข้าตาดพุ้น รถมาเป็นรถบัส เขามาเที่ยวมีแต่ฝรั่งต่างชาติ เดี๋ยวขอไปซื้อตั๋วก่อน
โดย
ทางเข้า เดี๋ยวซื้อตั๋วก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ทางเข้าตาดฟานจ้า อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ผู้ อ่ะ พี่จีน่าหนูถ่ายให้
เราต้องไปยืนมุมไหน
เออ นั่นแหละจะได้เห็น เออ เออ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ โอเค โอเค เออ หนึ่ง สอง ทางในอีกก็มีทางเข้า เอาขึ้นมาดนแถะซุมนี่ ถ้าเพิ่นเข้าห้องน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ที่จริงห้องน้ำอยู่ในก็มีเนาะ เพิ่นก็ถ่าย เออ เพิ่นถ่ายคลิปคือกัน มาแต่ห้องน้ำผู้พี่น้องจูงกันมาเลย ใส่สองเฒ่านะฮะ ขึ้นมาซ่าแต่เอิ้นมาดูเปิ้น เออ บ่เฒ่าก็ไม่เฒ่ามาไว้สิเข้าปะได้นี่ โรบินสันมาลดราคา
สะออนดินดีกว่า
ดินดำน้ำซุ่ม เกิบบ่มี โอ้ นังกีน่าไปเนาะ ย่างเข้าไป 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 ผู้ไปถ่ายอยู่ผู้ป้ายทางหน้าผู้ ไปย่าง
ตาด
ย่างไปโลดเด้
โอ้ยหลายสถานที่แล้ว
อย่างไปพี่
ไปเจอกาแฟ
เดโซนกาแฟพี่น้องอยู่ในนี่ก็มี
เออแล้วก็มา
แม่นต้นกาแฟยิง จักแล้วมันมีหม่อง
ไปเลาะเลยเลยแล้วเฮ้ย
หม่องมันมีหมากหม่องมันบ่มีหมาก
บอลได้มีบอลอันทองเที่ยวแล้วคอยก็แวะ จักโมงหอดบ้านบ่จักมือนี้
ต้นไม้เป็นแต่สะออนพี่น้อง
พอแล้วบ่ได้ว่าได้บ่ มาเที่ยวฮะก็ได้กระเป๋านี่หน่วยเดียวนี่มาเที่ยวนี่
กำลังสิเขาน้ำตกตัดฟานอันนี้ เดี๋ยวถ่ายครอบครัวถ่ายทางหน้า หน้าป้ายสบายดีรีสอร์ทตัดฟานเป็นนางบ่ ออกมาก่อนเออถ่ายพี่จีน่าก่อน โอ้ยสะออนนางหน้าดิผู้ จะได้กระบอกหัก <laughs> ไปได้เมื่อยบ่
บ่ย่างนะ <laughs> บ่เคยย่างไกลเนาะ
ฮะ เออ บ่เคยย่างไกล
เออ
เออบ่เมื่อยหรอกเมื่อยกับพักเนาะพี่น้อง
นี่ตั้งกล้อง
จับให้มันติดนั่นนะหามให้มันตรง
เออ
ให้พ่อมึงอะครับจับ
เออพาไปเปิ้ลถ่ายเรื่องถ่ายเราเนี่ยอุ้ย
เออ เออจับให้มันเลย
เร็ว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 ใส่สบู่ไปถ่ายนี่โอ้ยเออ โอ้ย ผู้ ไปขับไปบัวไปประสุคนครอบครัวถ่ายให้นี่
นี่
ออกมาก่อนไปนั่ง เปิ้ลนั่งน้ำกันสุคนที่ถ่ายให้
ไปเฮือนเจ้าแบบนี้
นั่งนั่งเร็วเร็ว สิถ่ายเจ้าเนี่ยคนมาบริถ่ายได้ ถ้าก็แย่งกันถ่ายอยู่บ่อนนี่เออนั่ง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 ลงแนม เงียบหนึ่งสองสามเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้ยถ่ายให้ในแบบนี้นะ
หนึ่งสอง โอเค
ถ่ายในแบบนี้นะมันห่างกันโพด
ไปเขาในเลยย่างไปเลย ย่างไปเลยย่างไปถ่ายย่างไปเลย
ถ้าบทถ่ายน้ำกันบ่
บอไปเลย ไปรถไปรถ ไปรถเจ้านะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เดี๋ยวออกมาจังถ่ายคลิปก่อน ย่างไปซื้อเลยพูนทางตามคนพูน พูนพูนพูนเรื่องพูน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  เออย่างไปเบิ่งน้ำตก
ชีวิตเดียว ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เกิดมาได้เห็นเป็นบุญตากับพ่อแม่สาราที่เพิ่น
เนาะ
ให้ข้าน้อยได้มีบุญตาที่ได้มาหับมาชมบรรยากาศที่
โดยจะน้อยหายดี
ธรรมชาติ
สดชื่นเนาะ
หาน้อยหายดีมาเที่ยวใหม่ไม่ใช่ละ <laughs> หายดีมาเที่ยวใหม่ โดย
เป็นบุญตาเรานะ
โดย แบบบรรยากาศมันผิดกันหลายกับอยู่ที่บ้านเฮาเนาะเพราะว่า
เย็นเนาะ
มีต้นไม้เป็นป่าไม้คือกันแต่ว่ามันแตกต่างกันหลายนะ
ธรรมชาติอันนี้ แมน อันนี้เป็นธรรมชาติ
โดย
เย็นเดียวเลย
ล้วนๆ
โอ้ อ๋อ
ไม่ยัง
คือสิเลิกคือสิ
ผู้แล้วมาอยู่นี่บอก
พูดแล้วเออ ไปยังไว้ไปเบิ่งน้ำตกนี่แล่นรถ <laughs> ไปเบิ่งน้ำตก
บรรยากาศเย็น
จักมาพี่แม่มาพี่มาพี่
งูอะไรเมื่อกี้นี่นะ
ไม่รู้
ฮะ
งูหยัง
ไม่ใช่
รูอะไรเมื่อกี้ว่านะ
น้ำเขาท่วงภูปูดปูดปูด
โอ้ โมเมนงู
บ่แม่นรู
งูเหรองูอิหยังเหรอ
ภูเขา
คุณลึกแท้
เพิ่นบ่เคยเห็นภูเพิ่นท่วงภู
โอ้ย
เป็นได้ได บอกให้ฟังดิความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกแบบ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้วก็มัน แนวเราบ่เคยเห็นสภาพที่แบบว่าธรรมชาติแบบ อากาศมันเย็นนะพี่น้องอากาศมันเป็นตาอยู่แล้วก็แบบมัน
ค่ะที่ดีเนาะ
ธรรมชาติแบบ จักยังไงอย่างหนึ่งมันบอกบ่ถูกนะพี่น้องเอ้ย
โดย
ในความรู้สึกในใจมันก็จะตื่นเต้นบ่ว่า สิได้มาฮอดและสิได้มาเที่ยวหับชมในจุดนี้เนาะ
อย่างไรใกล้ชน้ำตกเลย
โดย เบิ่งดูฮะโอ้
เบิ่งค่ะสะบัวไปเบิ่งน้ำตกทางหน้า ผู้ไปแล้วผู้บึ้มบึ้มเลยสองสามคนอยู่เพิ่น
ย่างบ่ทันหมู่เลย
ข้อย่างบ่เป็นหยัง
สิลงได้บ่วะนี่เจ้าสิลงได้อยู่บ่
บ่อยู่เทิงนี่อยู่เทิงตะพังยืนเบิ่งน้ำตกก็พอแหละ
ลงไปถึงน้ำอะไรเลย น้ำนี่เดียว
ยัง
มันนี่เป็นบุญตาอะไรนะ
เนี่ยเลิกที่เราได้ไม่ธรรมดา เลิกนี้นี่
น้ำตกวะ ไปบ่พิจินาผู้บัวบัวยังไปบ่พิจินาผู้ เฮ้ยบ่น้ำตก ไปยืนบ่พิจินาผู้ไปรถไปยืนหั่นบ่ไปรถยังไปรถ ใส่เลยเปิ้นไปใส่เลย เฮ้ยบ่น้ำตกนะ
โอ้ยอี
โอ้สุดยอดเลยเนาะแม่จีน่า
โอ้มันมีสองอัน
เออ ลงไหมพี่อ่ะ
บรรยากาศโอ้ย
สุดยอดเนาะ
โดย
สุดยอด
อันนี้ตกทั้งปีบ่
แม่น
คือแม่น้ำเนาะคือควันเนาะ
อืม
แม่คือน้ำหนักอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
หมอกน้ำหมอกน้ำกับควันเลยนะ ใช้ตัวบุญไปทางไหนเลย
จ้ะ
น้ำนี่น้ำ
ตัวบุญเราก็อึ้งไปเลยไปได้ตัวบุญขักบ่ ไปได้ไหน
เป็นไงสวย
สวย
บ่เคยเห็นก็เคยเห็นนี่
เออสวยเราอะ
ถ่าย
ฮะ
ถ่าย
ถ่ายรูปบ่ ยืนมาถ่ายพี่จีน่าถ่ายนี่เดี๋ยว อ่ะยืนกันยืนบนครอบครัวถ่ายบ่อ่ะยืนตะบุญอ่ะอวยมาบัวอวยหน้ามาถ่ายให้ ถ่ายให้อย่ามาใกล้ๆกันเนี่ยอย่ามาใกล้ๆกัน อย่ามา
มันจะมีลานหุ่น
หนึ่งสองสาม แยกออกจากกันดูแยกดูคนละข้างให้น้ำตกเออแยกออก แยกออก แยกออกแยกมาอีกโอ้ยมันเป็นน้ำตกเนาะเมื่อเด้ แยกมาพี่บัว อืม เออโอเค หนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไป ได้เลย
มือระวังไปตรงไม้หนีบไม่เอานะ โอเค
พี่จีน่าใช่ไหมถ่ายแล้ว ใช้ให้อะไร
เอานะพี่หนู สวยพี่เอานะหนึ่งสอง เปลี่ยนได้ค่ะ มองกระเป๋าขาวเวลาวางมันก็จะอีก หนึ่งสองสามสวยมาก
อืม
สาวลาวขาอ่อนสาวลาว ยื่นมือยื่นลงยื่นข้างล่าง
โอ้ยจะมาแขนยาว
พี่เอามือเดียว
กูได้ไหมมัน ละลายแล้วมาแต่กูได้
พี่ระวังไม้หนีบนะมันมีร่องอย่าไปจับนะ
ไปย่างไปเบิ่งบนผู้บัว ไปผู้ ไปข้างผู้ก็ได้
หันมาแบบนี้ได้ไหมหันมาแบบนี้ได้ไหมจะได้หลบเงา
พี่จีน่าพี่ไปผู้ พูดกับถ่ายได้ผู้
นี่มุมนี้สวย
เออจะมาถ่ายคนเขาจะถ่ายก่อน
เดี๋ยวถ้ามาถ่ายก็ได้
ถ่ายรูปไม่ได้ชมธรรมชาติ
คนมันหลาย สลัดซุ่มน้ำมาแหละ พอคนแหย่กันคนลายอยู่ อากาศดีแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ พานางบัวมาชมบรรยากาศ <coughs> บรรยากาศ
เหมือนเราจะอายตัวเองว่าจะทำอะไรหรือว่า
มาเด้อไอซาร่าเด้อ อยากมาเที่ยวเด้อ เขาขี่ซาเล้ง
อันนี้มันจากอันเป็นน้ำหนัก
อันนี้แหละ เป็นได้ใด
สวยมาก
โอ้ พี่บอดปู พูดพิจารณาพี่ข้างหน้า ผู้สองผู้เฒ่าตาหลานสิมายืนเบิ่ง ตกเซ้ยพี่ มาเบิ่งอยู่พี้บัวจะเห็นคักนี่
โอ้ นั่ง ตั้ง นั่ง ตั้ง
เออ นั่งรถ เอาไปยัดไปนั่ง
จะมาพี่ผม
ไม่เมโต้นะ
จะมาผม
นั่งลงเลย แล้วก็ว่าเมื่อย พี่จีน่าใช่แล้ว
นี่ไปตรงนั้นอย่างนี้ครับ
คักบ่บัว
โดย
อันนี้เพิ่นคนข้ามไปพุ้นบ่นี่
เออ เขาขี่ซาเล้งไปพุ้น เขาเจ้าขี่ซาเล้งไปบ่นี่ บ่กล้าขี่ ย้าน มีแต่คนไทยมาเที่ยว
ท่วมเลยแหละ
มาเที่ยวได้
อันลงไปนี่ก็เดินอยู่แล้ววนเนาะ
โย่ ลองมึงกว่า
อันบ่น้ำตกลงนี่
ฮะ
เลิก
หอมหอมน้ำตกลงนี่เลย
เลิกแล้วเนาะ เป็นภูเขาเนาะ เป็นแบบ มันเป็นอันน่ะเหว
หน้าผา
ภาคพุ้นก็มีภูเขา มีน้ำตกลงมา
น้ำมันนี่มันมาแต่ตรงไหน
มาแต่ภู
ภูสูงภู
เออ พี่จีน่าเราไปใส่ ตุนของกินไปในรถกับปะนั่น เบิ่งกู กาแฟกับมี
เนี่ยผมกำลังสั่งทีแล้วไม่ใช่พี่ ตัวนี้คือ V50 มันคือ X200 อ่ะแต่มันมี
มาสิถ่ายให้ เอาเลย หนึ่งสองสาม หนึ่ง หนึ่งสองสามโอเค ไม่อยากแกล้ง
Ça fait pas peur, c'est bon. Je te jure, quand t'es dessus, ça fait vraiment pas peur. T'es là, t'es.
เขาไปนั่งสลิงอยู่
ปกติขี่สลิงได้ปะ
ได้ คน1,000 กว่าบาท
Ah non, mais.
เย็นคักมาพี่จีน่าเนาะ
เออเย็น
ดื่มด่ำบรรยากาศ เนี่ยมาเนี่ยมาหนึ่งเนี่ยมา หนึ่งสาวบัวได้คือไปหนาสาวบัวบ่ะ หนึ่งสองสามโอเค คักอีหลีเนาะ นั่งกีน่าไปซะแล้ว เป็นไงฮะ อะไร สวยมาก
เอาหนึ่งภาพ เอาหนึ่งภาพ
โอ้ยเลิกอีหลีแล้วเนาะ โอ้นางบัวอยู่เพิ่น อยู่ฟาก เพิ่นเมื่อยก็เลยให้เพิ่นนั่งอยู่เบื้องนั้นเนาะนางบัวเนาะพี่น้อง ประมาณนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าตอนออกเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะจ้าทุกคน ບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍແມ່.
เดี๋ยวรอไปถ่ายกัน ตามคิว
อันนู้นอะเวิร์ก อันนี้เร่งไม่ได้ อันนั้นอะเล่นได้
ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเร่ง
Sorry.
Merci, merci.
Sorry.
โอเค อย่าบังน้ำ โอเค แม่ ได้หมด ได้หมด
ກີນ່າເລີດຂະໜາດ ກຳລັງຊິອອກໄປ ຊິໄປສາລະວັນ ອັດຕະປື ໂອ້ຍ ໄປສາລະວັນຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ຊິໄປກິນເຂົ້າຢູ່ສາລະວັນ ແລ້ວກໍນອນພຸ້ນ ແລ້ວກໍກັບເມືອສະຫວັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນອນອີກຄືນໜຶ່ງ. ຮະ?
ຮູບມັນກະເດ້
ອັນໃດ?
ຮູບນ້ຳຕົກ.
ເອີ ຮູບນ້ຳຕົກເລີຍ.
ຮູບມັນເດ້.
ເອີ ເຂົາຂີ່ສະລິງເດ້. ແລ້ວໄດ້ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ເປັນກຳລັງໃຈສາວກຶມເດີພີ່ນ້ອງ. ຊິພາໄປທ່ຽວກ່ອນ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເບິດ ເພາະວ່າມັນກະຄົນຫຼາຍເນາະ ແລ້ວກໍອົນແດ່ ແລ້ວກະບໍ່ສະດວກ ໃຫ້ເພິ່ນຫຼິ້ນເພິ່ນເບິ່ງຕາມອັດທະຍາໄສຂອງຄອບຄົວເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ. ບາງອັນກໍຊິບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ. ແນວໃດກໍຝາກໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເປັນກຳລັງໃຈເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພື່ອຈະບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆ. ຄລິບນີ້ກັບຕາດຟານກະໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງບັນຍາກາດນຳກັນ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄລິບນີ້ກະຊິໄດ້ເຈີກັນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ທາງໜ້າພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວກຶມແດ່ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.